โอเค ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาแม่สาวหน้ามนและพวกคนไข่ไข่กันทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของเป้านะครับผมของผมเองนะครับ อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาตามคำขอนะครับ ว่าทุกคนอยากเห็นโอบิโตะหน้ากากแตกนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะโอบิโตะหน้ากากแตก <laughs> นั่นแหละมีคนบอกว่าอยากเห็นหน้ามันอ่ะเออเวลาที่มันถอดหน้ากากแล้วมันจะโหดยังไงแบบไหนนะครับอ่า ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวใหม่ๆตัวละครนินจาใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอืมใครดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับผมจะทำต่อไปโดยไม่แคร์ใครนะครับผม <laughs> รับเติมเกมนะครับทุกๆอย่างนะครับยืนยันตัวตนหลายๆอย่างนะครับอ่าทุกวันนี้ผมรับยืนยันตัวตนอยู่นะครับคือมันจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ อ่าหลังโอนเงินเสร็จรอประมาณสักสิบนาทีเติมเกมได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องรีรอนะครับเติมได้เลยทันทีณตอนนั้นนะครับผมรับเติมทุกๆเกมเลยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าโทรติดแต่ขอนะครับตีสามตีสี่ไม่ต้องโทรมานะครับแอดอยากนอน <laughs> โอเคเข้าเรื่องกันนะจ๊ะอ่าตัดไปที่ โอบิโตะนะครับทาราดามถอดหน้ากากมาแล้วอืมนี่ไงถอดหน้ากากแล้วดูทุกคน เข้าเรื่องกันเลยการโจมตีธรรมดานะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่า หนึ่งสองสามสี่นะครับอ่านี่คือสี่จังหวะนะครับ นี่เตะขึ้นเลยโอ้โหอย่างเท่ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า จี เอ็ม มันจะเอาไปเป็น skill ไหนอย่างที่ผมบอกคลิปก่อนๆนะครับ นี่ คือมันใช้ดาวอะไรผมก็ไม่รู้อะที่มันเอาไว้ ที่มันสู้กับคาชิอะจะไม่ได้ดาวอะไรก็ไม่รู้ โป้งมานี้นะจ๊ะ ป้างประมาณนี้นะครับ นี่คือสี่จังหวะนะครับปกติเขาจะมีอยู่ห้าจังหวะนะครับผม จังหวะที่ห้าจะเป็นการเป่าไฟนะครับผมบนอากาศกระโดดว้าไปฟูอย่างนี้เลยนะครับ จะว้าขึ้นบนฟ้าตามตัว คู่ศัตรูของเรานะครับผม วาร์ปอย่างนี้นะครับเป็นไงครับโอ้โหสายวาร์ป <laughs> ดูดก็ได้นะครับดูดแต่จะเป็นแบบนี้ อ่า ดูดมาครับ เป่าไฟนะครับผมบุ้มจะเป็นวงกลมนะครับไฟวงกลมนะครับเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วอ่าตระกูลอุจิฮะนะครับเขาจะมีไฟนะครับใครไม่มีไฟก็คือแบบโอ้โห มันก็ไม่เก่งอะดิมันก็ไม่ใช่ตระกูลอุจิวะ ไม่รู้ว่าวะหรือฮะไม่รู้เออประมาณนี้ครับ skill นี้ก็ไม่แน่ใจว่า จี เอ็ม เขาจะเอาไปเป็น skill หนึ่งหรือเปล่านะจ๊ะ บูมประมาณนี้นะครับผม นี่คือการดูดนะครับ ต่อไปดูดนะครับ นี่ดูดแล้วก็โจมตีในมิตินะครับ อ่า นี่ปึ๊บ นี่ อ่า ของจริงน่าจะ อ่า ใน Naruto Mobile น่าจะสวยกว่านี้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจมันจะหายไปอย่างนี้แหละ มันก็โอเคละ โอบิโตะมันดูดเข้าไปในมิตินะครับผม ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับผม ปึ๊บ มานี้นะจ๊ะ อ่า ส่วนอันนี้ก็วิ่งไวครับ เอาไม้ไปแทงครับ ไม้ไปแทงคือเอาไม้ไปปักเหมือนโอบิโตะ อ่า ร่างไม้นะครับ ปึ๊บจึ๊บ อย่างนี้ดูด ปึ๊บ เข้าไปแล้วก็พ่นไฟ นี้นะครับ อ่า อีกจังหวะหนึ่งก็คือดูดเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการโจมตีในมิตินะครับ โอเคนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม การโจมตีธรรมดาก็ประมาณนี้ ถ้าเตะได้นะ มันก็จะพ่นไฟนะครับ วาร์ปขึ้นไปแล้วก็บูม มานี่นะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นดาวปกตินะครับ เขาไม่น่าจะเอาเข้านะ จื๊บ อันนี้คือวาร์ปมาถึงตัวเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ เห็นไหมทุกคน ไวปะ ไกลมากเลย ดูนี่นะ ปึ๊บ มาเลย โอ้โห ไม่แน่ อนาคตน่าจะโดนแบนนะ ตัวเนี้ย ดูนะครับ วาร์ปไปเลย ปึ๊บ แล้วก็พ่นไฟ อู้ม ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ไม่ว่าศัตรูเราจะอยู่ที่ไหน เราก็สามารถวาร์ปไปอยู่ต่อหน้าเลยนะครับ แต่ว่าอย่าวาร์ปเข้าไปในสัตว์อัญเชิญของเขาล่ะ <laughs> นี่มีเพนด้วยนะครับ เอกลักษณ์ของเขาคือเนตรสังสระ วาร์ปปึ๊บ มาอย่างนี้ นี่ อย่างนี้ก็ได้นะครับ skill ต่อไปก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห แก้วนะครับ อ่า เหมือนเพนเลยนะครับ เนตรสังสระเนี่ยมีทุกตัวหรือเปล่าเนี่ย ที่เป็นอย่างเงี้ย ซาสึเกะก็ทำได้นะครับ ไม่ต่างกันเลย คือมันแย่งเนตรสังสระกันเพื่อที่ไปใช้ลูกติ้ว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 อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่า สรุปไม่ง่ายนะครับ การโจมตีธรรมดาก็ประมาณนี้ เตะขึ้นนะครับ อืม สี่จังหวะ เตะขึ้นนะครับ ถ้ากดจังหวะที่ห้ามันจะวาร์ปไปตามตัวศัตรูเลยนะครับ ป๊าบ บูม ประมาณนี้นะครับผม ต่อไป skill ต่อไปก็ดูดครับ อย่างนี้ บูม นะครับ อาจจะเป็นรวม skill ก็ได้นะครับ <laughs> ไม่เป่าไฟเพราะว่าผมไม่ทำให้มันเป่านะครับ ต่อไปนี้ดูดครับ ดูดเข้าแล้วก็ทำการโจมตีในมิตินะครับผม นี่ ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค เราไปดู skill พี่เบิ้มกันเลย อ่า skill แรกนะครับ อาจจะเป็นไฟวงกลมครับ ปุ๊บ มาอย่างนี้นะครับ ดูดิ สวยปะ นี่ อาคูเดน คูเดนไม่รู้แปลว่าอะไร รู้จักกับพุดเดิ้ลนะครับ <laughs> วันนี้นะครับ ต่อไปนะครับทำการกระโดดแล้วก็ทำการกด skill นะครับ เออ ไอ้เท่มังกรหรือเปล่าเมื่อกี้มังกรสองตัวหรือเปล่า มังกรหรือเปล่าทุกคนผมก็ไม่รู้นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันไอ้ก้าวห่างออกไปก่อน ปึ๊บ อือประมาณนี้นะครับมึงออกไปไกลหน่อยดินิดนึงนิดนึง <laughs> นี่นะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับต่อไป จะเป็นแบบนี้นะครับ อันตินะครับอันติต่อไปนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูดนะครับนี่เหมือนเพลนเลยครับนี่สังสาระมีทุกตัวบอกเลยแบบเนี้ย อ่าดูดมานะครับ มุมก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อไปนะครับอันติพี่บึ้มเขามาแล้วนะครับผมไม่แน่ใจมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละแต่เขาจะเสริมขึ้นมาทำให้แบบมันมีเอฟเฟกต์อลังการแบบสวยงามหรูหราปาร์ตี้ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บนี่ไงสิบหางปั๊ม ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเห็นไหมมันขึ้นสิบหางเนี่ย อ้าว <laughs> เออเห็นไหมนั่นไงโอบิโตะขึ้นสิบหาง ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะถ้าใครชอบยังไงก็ อ่ากดไลค์ผมด้วยนะครับไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะครับคอมเมนต์ถามมันก็ได้ครับหรือว่าอยากให้ผมเล่นตัวไหนให้ดูก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอไปแล้วนะครับผมก็มีเวลาว่างแค่นี้ ใครอยากได้ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี เกมนาโตผมมีนะครับราคาทักมาวันนี้นะครับก่อนเที่ยงพรุ่งนี้ผมขายให้ สองพัน บาทนะครับ S สิบ ตัวเลยนะครับแต่เติมไม่ได้นะครับ ผมขายแค่ สองพัน นะครับ ก่อนเที่ยงพรุ่งนี้นะครับ S สิบ ตัวนะครับอ่าสนใจทักแชทเลยนะครับแต่เติมเกมไม่ได้นะถ้าอยากจะเติมเกมได้ ค่อยเสียเงินเพิ่มเอาก็ได้นะครับโอเคนะครับแล้ว เจอกัน คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ